ฉันได้ secret อีกแล้วเธอ
อะไรอ่ะ
แกะ
อืม
อันนี้ก็ได้ secret เหมือนเหมือนกัน
คู่กัน น่ารักไหม แม่ซ้ำวะ
แน่ซ้ำว่ะ
ตัวเดิม
ตัวเดิมว่ะ
รอบสองวะ พี่น้อง
ทำไงดี เอา สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนจาก Fashion Island รามอินทรานะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปร้าน Pop Mart แต่ว่าเป็น Pop Mart แบบ Robo Shop ก็คือจะ
เป็นตู้อัตโนมัติ
อืม เป็นตู้กล่องสุ่มอัตโนมัตินะคะของ
อ่าเป็นกล่องสุ่ม
Pop Mart นั่นแหละ เดี๋ยวเท้าความให้นะว่า Pop Mart คืออะไรเป็นร้านอะไรนะ Pop Mart ก็เป็นร้านขายของเล่นหรือ figure เนี่ยแหละที่เราเรียกกันนะจากประเทศจีนนะ ของเล่นของสะสมซีรีส์ต่างๆเนี่ยมันเกิดจากความร่วมมือกันกับศิลปิน นักวาดรูป นักออกแบบของเล่นต่างๆ ชื่อดัง รวมไปถึงการนำเอ่อเขาเรียกอะไร character จากภาพยนตร์แล้วก็การ์ตูนเรื่องดังจากแบรนด์ดังระดับโลกพวกอะไรอะ Universal Studio Disney Sanrio อะไรอย่างเงี้ยเอามาออกแบบแล้วก็เป็นโมเดลของเล่นภายใต้ลิขสิทธิ์ของ Pop Mart ซึ่งกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะ โดยเฉพาะกล่องสุ่มที่เขาจะมาทำเป็นซีรีส์ให้เราสะสมกัน นะ โดยในแต่ละ character เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องราวแล้วก็การแต่งตัวแล้วก็ของตกแต่งในธีมเดียวกัน แล้วก็จะมีหนึ่งตัวที่เป็น character ลับตัว secret หรือที่เรามักจะเรียกกันว่าของ rare item นั่นเอง ซึ่งมีน้อยมากแล้วก็หายากมาก เราจะไปพาไปดู ร้านที่แฟชั่น Pop Mart Robo Shop ว่ากดยังไงมี ซีรีส์ไหนรุ่นไหนบ้างที่มาวางให้เรากดในวันนี้ไป ถึงแล้วนะ อันนี้ร้าน Pop Mart Robo Shop นะ ที่จะเป็นเฉพาะ กล่องสุ่มเท่านั้นนะ ภายในก็ ร้านบรรยากาศร้านก็ประมาณนี้แหละ สีโทนสีเหลือง เข้มๆแบบนี้นะ แล้วก็ตกแต่งด้วย ฮิโรโนะ รอต้อนรับอยู่ ภายในร้านจะมีตู้กดกล่องสุ่มเนี่ยจำนวนสองตู้ แต่ละตู้เนี่ยก็จะมี display เนาะ character อะ โชว์เอาไว้อยู่ทั้งสองตู้เลย ก็ ต้องบอกว่า display ที่โชว์อะ ไม่ได้แปลว่าจะมีในกล่องในในในตู้สุ่มนะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูเองว่าในตู้สุ่มอะ
ตอนนี้เหลืออะไรบ้าง
ตอนนี้เหลือคอลเลกชันอะไรบ้างเหลือซีรีส์อะไรบ้างนะ แล้วก็ ที่นี่ รับเฉพาะ
บัตรเครดิตเท่านั้น
บัตรเครดิตการ์ดเท่านั้นนะคะ ได้ทั้งแบบรูดแล้วก็แบบเสียบ
อืม
อ่าเลือกไปไปดูช้าๆว่ามีอะไรบ้างก็ประมาณนี้เนาะ โอเค
อืม
อ่าฉันเลือก molly molly
เออ
เติมลงในตะกร้าค่ะ อ่า
แล้วก็ระบุจำนวนได้นะ
อ่าแล้วก็ระบุลงไปว่า เอากี่ชิ้นอืม
จะเอากี่กล่อง
แล้วก็ที่นี่ก็ดีนะคะชำระเงิน
อืม
เขากำลังหยิบ molly มาให้เรา มาแล้ว กำลังตั้ง เวฟ ลาด้วยความเบอร์บ้าของนั่นเองนะ นิ้วมือดันไปโดนโหมด slow motion ตอนไหนก็ไม่รู้นะ มาเช็คไฟล์หลังแกะกล่องแรกเสร็จแล้วถึงได้รู้ตัว ตัดซีนนี้เลยต้องเพิ่ม speed เท่าที่ทำได้นะ แต่เอาเป็นว่าแค่กล่องแรกก็มือดีได้ตัว Secret Wish Beer สีเขียวมิ้นท์พาสเทลสุดน่ารักมาครอบครองแล้วจ้า อ่า ตาเรากดแล้วเมื่อกี้กดไปแล้วทีหนึ่ง
มาเดี๋ยวเรามาดู
แต่ว่าลืมอัด อ่ะ เดี๋ยวให้ดู
เราไป molly ก่อน
เราไป molly ก่อน
ตัวหนึ่ง
หนึ่งตัวค่ะ แล้วก็กดเพิ่มสินค้าในตะกร้า
อ่าเพิ่ม อ่า
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปเลือกอีก
แล้วเราก็จะไป อ่าไปต่อ
แล้วก็กลับเมนูหลัก แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่เลือกแล้วก็สามารถกดที่ชำระเงินได้เลย เอาใจเย็นๆค่ะ
โอเค
ใจเย็นๆค่ะ
แล้วเราจะไปตัว
ยังไง
อ่า
หนึ่งตัวค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ใช่นะ อ่า เพิ่ม
เพิ่มครับ ตัวนี้นะคะ
อ่า
เราก็ กดชำระเงินได้เลย
ชำระเงิน ไป
ว้าว ลุ้นว่ะ ลุ้นไม่อยากให้เป็นด้วยตัวเดิม
ตัวเดิมก็ดีนะเพราะว่าตัวเดิมเป็น
แต่ตัวเดิมก็ดีนะ
secret ยัง
ใช่
เรารอหยิบอีกตัวหนึ่งก่อนเปล่า
เอาเหรอ แม่อ่ะ
หยิบก่อนหยิบก่อนพร้อมกันสองตัว
หยิบก่อนเหรอ นี่ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้อะไร มาเลยครับ คูบุ พร้อมไหมคะ พร้อมที่จะหยิบไหมคะ
พามพามพาม มา
หยิบโหลด
แป๊บ
ไปครับ
ปึ๊บ
ไปแกะครับไปครับไปครับไปครับ
นี่สองกองไปลุย
อ่ะ เลือกมาสักหนึ่ง อ่ะ
อ่ะ molly มา
อ่ะ มา molly ค่ะ
ตัวที่สอง
ขอร้องว่า
ไปแล้วนะเปิด
อย่าซ้ำกับตัวเมื่อกี้นะ ให้ดูอันนี้ก่อน อธิบายใหม่เมื่อกี้เราเราลืมเราลืม
อ๋อนี่นี่นี่
เราลืม อันนี้เป็นก็จะเป็น
มันจะมีคอลเลกชันว่ามีลายอะไรบ้างที่เป็นตัวปกติ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยมันมีเป็นเงานิดนึง มันหมายถึงเงาแสงนะ ก็จะมี ของ molly รุ่นนี้ ซีรีส์นี้มันจะมีตัว secret
secret อยู่ห้าตัว
ห้าตัวเลย เอ๊ะแล้วก็
เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะ secret ไหม
อ่ะในนี้มีอะไรบ้างคะ มี
อืม
ถุง
หนึ่งตัว
หนึ่งถุงเนาะ แล้วในถุงมีอะไร
อะไรอ่ะ
ฉันได้ secret อีกแล้วเธอ
อะไรอ่ะ อา สามทับห้าแปลว่าน่าจะเป็นตัวนี้
ว้าวเอาแกะค่ะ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 
อ่ะดูของจริงดูของจริงกันดูของจริงกัน ดูของจริงกันดูของจริงกัน
แกะค่ะ
ปิ้ง
เปิดค่ะ
จ้าเอ
มอลลี่อ่ะ
๋ นี่ขยับได้ด้วยนะปุ้งปุ้งปุ้ง
ขยับได้ด้วยเดี๋ยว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 ให้ดูอันนี้เมื่อกี้เรากดมา ซึ่งเมื่อกี้เรากดอัดไม่ติด คือนิ้วอ่ะ
ถือถือถือ
มันเอ๋อเอ๋อที่จะไปโดนอ่ะแกะ
อืม
อันนี้ก็ได้ secret เหมือนเหมือนกัน
คู่กัน น่ารักไหม ติ้งติ้งติ้ง
อ่ะอ่ะตัวต่อไปเอา molly ไว้ก่อน
อ่าเดี๋ยวไปดู
molly ไว้ก่อนโอเค
ไปดูตัวอื่นกัน
คูโบ ตัวต่อไปเป็นคูโบของคูโบมีอะไรบ้าง
อันนี้
อันนี้มี
สิบสองลาย
สิบสอง
สิบสองลาย
สิบสองขอสิบสองลายแล้วมีก็มี secret หนึ่ง
มี secret หนึ่ง หรือว่า
เราจะได้ secret เปล่า
อีกแล้วหรือเปล่า
เออไม่แน่นะมือดีมาสองกล่องแล้ว
อ่ะไปรอดูกัน ปั๊ม ปึ๊บ
ลุ้นมาก
ไม่น่า secret นะมั้ง
เฮ้ยแต่มันก็ไม่แน่นะโอ้ยไม่ได้เอ้ยแต่มันก็น่ารักดี
นี่ ถือห่วงยาง ถือห่วงยาง อ่าถือห่วงยาง
ก็จะมีถุงเหมือนกันเนาะ
อืม
แน่ เก่งๆจะหลุดตูดแล้วอ่ะ
<laughs> นี่ก็น่ารักดีนะถือห่วงยางเอาไปทะเล
ผลประกอบการของเราในวันไหน หลังจากที่เราสุ่มรอบแรกไปสามกล่องใช่ไหมจากนั้นเราก็ไปกินข้าวกัน และคิดว่าวันนี้จะจบเพียงเท่านี้ไหมไม่นะคะสุดท้ายก็วนกลับมาอีกรอบนึงจัดอีกสักหนึ่งกล่องผลที่ได้ก็คือ
แต่ว่าทำไมเพื่อนมาจากฮ่องกงอ่ะกล่องทั้งกล่องเขาอ่ะต่างกันตัวนี้ตัวเดียวไม่มี ตัวอื่นเหมือนกันหมด
ลุ้นมาก ใจเต้นตุบตับ
เพิ่งจะได้แหล่
เพิ่งจะได้แลเมื่อกี้พนักงานก็บอกว่าเมื่อเช้ามีคนเอาไปแล้วค่ะ
แหล่แหล่แหล่แหล
โอ้ เรานี่เอ่งค่ะอ่ะหยิบมาค่ะ มา
อีกแล้วครับท่าน โดนตกไปเรียบร้อย
<laughs> โดนตกไปเรียบร้อยครับ
ตึ๊ดตึ๊ด
เท่าไหร่ก็ไม่พอครับ
ตึ๊ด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 
มีร้านหมดร้าน
ตึ๊ดตึ๊ด
อย่าได้ถึงขนาดขายบ้านขายรถเลย
คุณเห็นกราฟไหม
อุ้ยหนูนะหนูมันสีส้มปะ
อะไรอ่ะ
ทำทำเออเฮ้ย
แล
แลวะ
แลซ้ำ
แลซ้ำวะ
แลซ้ำว่ะ
แลซ้ำวะ
ตัวเดิม
ตัวเดิมวะ
รอบสองว่ะพี่น้อง
เอาไงดีเอา
เก็บ
เก็บครับใครสนใจซื้อครับ ติดต่อมาได้เลยครับ
เอ้ยพี่คนเมื่อกี้ไปไหนวะ
แลซ้ำครับ แลซ้ำ
แอมแอม
อ่ะอันนี้อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ที่เรา
ได้แลแลตัวที่สาม
เราได้เออได้แลซ้ำเราก็ไปขอมีแลกกันอะเนาะเออเราก็ไปแลกกับพี่ที่ร้าน
อืมได้กับพี่ที่ที่ร้าน
พอดีว่าแกก็
จะหาอยู่
ซ้ำอืมซ้ำหลายตัวเหมือนกันนี่เออเราไปแลกตัวนี้มาเพราะว่าตัวนี้เรายังไม่มี
นี่ แล้วก็ไปแลกมา กราเซีย
ใช่
อ่าเดี๋ยวมาดูดูจริง
มันอาจจะเป็นตัวธรรมดานะ คนอาจจะมองว่าเฮ้ย เอา rare ไปแลกเลยเหรอ เออเออ เอาแบบ
secret secret
secret ไปแลกเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่เราเป็นคนที่ไม่คิดอะไรมากไง เราคิดแค่ว่าเรายังไม่มีแค่นั้นมันน่ารักมากเลยนะ
นี่ ใสๆแวบ
ใช่มีปืนด้วยนี่อ่ะทักทายวันที่สอง เรายังคงอยู่ที่ <laughs> เรายังคงอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์รามอินทรากับร้าน
รอบสอง
Pop Mart Robo Shop ร้านกล่องสุ่มของ Pop Mart เหมือนเดิม วันนี้วันที่สองเราไม่ได้แอบไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะอ่ะให้ดู เสื้อขาวเมื่อวานเสื้ออะไรวะ เสื้อน้ำเงินกับเสื้อขาวอ่ะดู
ไม่รู้
แล้วก็ไม่ได้ทำผมใหม่ด้วยอันนี้อีกวันหนึ่งจริงๆนะ หลังเพราะว่ามีอะไรยืนยันรู้ไหมอ่ะตัดภาพกลับไป วันนี้ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้านะไปแล้วบ๊ายบายคราวที่แล้วเราลากันเรียบร้อยแล้วนะ ลากันเรียบร้อย แล้วเราก็ไปกินข้าว กินข้าวเสร็จ
ไปกินข้าว
เราก็ลงมาสุ่มใหม่
แล้วกลับมาซ้ำอีกรอบ
<laughs> ลงมาสุ่มใหม่อีกรอบนึง แล้วก็ตอนแรกคิดว่าจะจบแค่นั้นเปล่าครับไม่ใช่ครับ วันนี้มาอีกรอบหนึ่งด้วยความที่แฟชั่นอยู่ใกล้บ้านเรา เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปสุ่มอีก อีกสักนิดนึง
อืม
เพราะว่าแหม มันคราวที่แล้วมันมือดี secret สองสองสามรอบสามรอบสามตัวเลย
สามตัว
เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวไปดูว่าเดี๋ยววันนี้จะมือดีอีกหรือเปล่า ไปไปลุ้นกันไปลุ้นกัน หน้าร้านวันนี้ ไม่มีคน ไม่มีคนเพราะอะไร
ไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีคน
เดี๋ยวจะหาคำตอบให้
มาดูกัน
ไปดู นิ้วบังค่ะ ที่ไม่มีคนวันนี้เพราะว่า ไม่มีอะไรเลย
มันไม่มีน้อง molly แล้วตอนนี้
ใช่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 คืออ่ะอย่างวันนั้นเมื่อวานอะตัว molly อะเขาก็จะเขียน hot item เนอะมันจะมีตัวกระดาษแปะอยู่
ฮอตฮอต item
hot item แล้วก็ new arrival เนอะแล้วก็ข้างหน้าอันนี้ดูดู
เนี่ย เนี่ยมันไม่มีแล้ว
ดูมันก็ไม่มีแล้วนะเลื่อนไปฟ้าเลื่อนไปดูว่ามันก็ไม่มีแต่ถ้าในกรเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยมันไม่มีอะไรแล้ว
molly ไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลยแต่วันนั้นอะวันนั้นมันมันขึ้น คืออันนี้คือตัวที่มีในตู้สุ่มนะ
อืม อืม
แต่ว่าถามว่าอันเนี้ยขายหมดแล้วทำไมถึงยังมีเขียนขายหมดแล้วทำไม molly ไม่มีเขียนว่าขายหมดแล้ว
อ่า
แสดงว่าเดี๋ยวจะมีพนักงานอ่ะเขามาเติมใช่
เอามาเติมเอามาเติม
แต่อันไหนคือไม่มีในช่องนี้ก็คือ
ไม่เติมแล้วจ้า
ไม่มีเลยค่ะ ไม่เติมแล้วจ้า วันนี้ก็เลยมา
เกอร์นะจ๊ะ
เกอร์นะจ๊ะเกอร์ค่ะเกอร์เสียเที่ยว เสียเที่ยวก็ลาไปด้วยภาพนี้ ลาตรงนี้เลยไหม
ลาก็ได้
ลาก็ได้นะอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่จะมาร้าน Pop Mart Robo Shop ที่สาขาแฟชั่นไอแลนด์รามอินทราที่อยู่รายละเอียดรายละเอียดที่อยู่เดี๋ยวขึ้นเอาไว้ให้ข้างล่างไปดูเอาได้มาไม่ถูกก็
อืม
search Google
แฟชั่นอะไร
แฟชั่นไอแลนด์รามอินทราเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาเองนั่นแหละนะอ่ะวันนี้ไปแล้ว ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะแต่ว่าอันเนี้ยต้องมีภาคสองตอนแน่นอนเพราะว่ามันคาใจฉันไม่ได้กดมันคาใจ
เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไง
รอดูกันไป